ท่านแจ้งในเรื่องนี้ดี ท่านถึงมาบอกพวกเรานี่ไงเนี่ยหลวงพ่อดีก็เข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะอะไร ก็ได้เดินตามพระพุทธองค์ท่านแล้วเห็นความจริงทั้งหมดเนี่ยปรากฏในหัวเนี่ย เข้าใจว่าก็เลยต้องใช้หนึ่งสมองนี่เข้าใจยังเรื่องของพุทธศาสตร์เนี่ย พุทธเจ้าเท่านั้นที่จะแจ้งในเรื่องนี้ เข้าใจเขาว่าพุทธศาสตร์ไหมล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรื่องของปัญญาเนี่ยพระเจ้าเป็นเลิศแล้วเข้าใจยัง เนี่ยพระองค์ท่านได้โปรด3 โลกทำไมโปรด3 โลกโปรด3 โลกก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน เรามีเผ่าพันธุ์เดียวกันทั้งหมดทั้ง3 โลกเนี่ย ส่วนศาสนาอื่นเขายังสนองตัณหาอยู่เนี่ย มันไม่ใช่หลักของพุทธศาสตร์ มันไม่ใช่หลักของวิทยาศาสตร์ มันเป็นหลักของความเชื่อ เข้าใจหลักความเชื่อไหม ไม่ได้ดูถูกนะนี่แต่จะหาว่าหลวงพ่อดีดูถูกไม่ใช่ ให้เรามองออกว่าหลักความเชื่อหลักความจริงมันต่างกัน พระเจ้าของเราตรัสรู้ความจริงทั้งหมด เราไม่ได้กลัวเลยนะเนี่ยที่พูด ไม่ได้กลัวอะไรเพราะเราพูดความจริง เราพูดความจริงเข้าใจแล้วเราไม่ได้ละเมิดศาสนาอื่นนะ มองเห็นไหม เพราะเราเห็น ทุกศาสนาศาสนาเปรียบเทียบเราเข้าใจแต่เราไม่ละเมิดเท่านั้นเอง เอาจริงหรือเปล่าล่ะคือว่าทุกศาสนาสนองตัณหามนุษย์เพราะทุกศาสนาไม่ได้กล่าวถึง ทั้ง3 โลกนะ เข้าใจป่ะและทุกศาสนา ล้วนแต่อ้อนวอนขอร้อง จุดนี้ใช้หลักความเชื่อที่ว่ามันต้องมีสิ่งนี้อยู่ สิ่งนี้เป็นจุดยืนอยู่ นี่คือหลักความเชื่อของทุกศาสนา ใช่ไหม แต่พุทธศาสนาใช้หลักความจริงคือเชื่ออะไรเชื่อการกระทำเห็นยัง เชื่อการกระทำของตัวเองเป็นหลัก การกระทำเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เข้าใจหลักของพุทธศาสตร์ไหม นี่คือหลักความจริง เราทำดีเราได้ดี เราทำชั่วเราต้องรับผลของความชั่ว บาปมันก็เกิดขึ้นกับเราเราทำดีบุญก็เกิดขึ้นกับพวกเราใช่ไหม ไม่มีอำนาจใดจะเอาบาปเอาบุญมาให้ อ้าวแล้วทำไมอ้าวแล้วหลวงพ่อดีจะใช้กรรมให้ประเทศ มันเป็นบุญกรรมสัมพันธ์ ที่หลวงพ่อดีเคยได้รับอานิสงส์จากลูกของหลวงพ่อดี เข้าใจคำว่าอานิสงส์ไหมล่ะ จะมาเป็นผู้นำได้ก็ต้องมีผู้ตาม เข้าใจไหม มองออกไหมเนี่ย ถ้าไม่มีพวกเราแล้วหลวงพ่อดีจะมีถ้าไม่มีลูกแล้วหลวงพ่อดีจะมานั่งอยู่นี่ทำไมล่ะ แล้วใครทำถ้าไม่มีลูกส่งปัจจัยมาให้สร้างมันจะสร้างได้ไหมล่ะ ก็นี่ไงนี่แหละ มันมีการร่วมกันอยู่ไง มองเห็นจุดไหมล่ะ โรงพยาบาลทั้งหลายอะไรทั้งหลายมันก็ต้องมี แม้แต่ตำแหน่งกษัตริย์ก็ต้องมีพระสงฆ์นิกรใช่ไหม ก็จะไหมเหมือนออกรบก็ต้องมีทหารใช่ไหม ก็เข้าใจจุดไหมกองทัพอ่ะ แล้วเขาเหล่านั้นจะทิ้งเขาได้ยังไงล่ะ มองออกไหมล่ะ นี่ไงมันต้องใช้กรรมไงเพราะเรารู้ว่าเราทำกรรมร่วมกันมาเหมือนพ่อแม่ ถึงจะเป็นโจรเขาก็หาเงินเข้าบ้านใช่ไหม มองออกไหมล่ะเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องใช้กรรมนะ ต้องร่วมกันต้องรับผิดชอบร่วมกัน เนี่ยเหมือนกษัตริย์เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยพระสงฆ์นิกรทำงานก็ต้องส่ง เครื่องบรรณาการขึ้นมาใช่ไหมล่ะตามหัวเมืองต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเอื้อกันน่ะ มองออกไหมล่ะ นั่นคืออานิสงส์ที่เราอยู่ได้ เข้าใจไหมเหมือนวัดเราอยู่ได้ก็เพราะอะไรเพราะแรงศรัทธาไง แรงศรัทธามาจากไหนก็มาจากประชาชนที่เขาเข้าใจเราเขาส่งเงินมาเขาส่งปัจจัยมาเราก็สร้างได้ไงถ้าเราก็ไม่มีบุคคลเหล่านั้นแล้วเราจะสร้างได้ยังไง เพราะเราไม่มีเงินของรัฐบาลมาช่วยเราไม่มีเงินของใครมาช่วยถูกไหมล่ะ หลวงพ่อดีนี่ในยุคนี้ก็เหมือนกันในยุคนี้ไหนๆก็เหมือนกัน เข้าใจว่ามันต้องมาอาศัยเหตุเพราะฉะนั้นนี่แหละ หลวงพ่อดีก็รู้ไงว่าเรามีคนที่สนับสนุนเรา ในเมื่อเราสบายแล้วเนี่ย เราก็ต้องแทนคุณเหล่านั้นแม้แต่แทนคุณแผ่นดิน ก็ใจโจทย์ไหมล่ะ เรานี่เราสบายกว่าเพื่อนแล้ว สบายกว่าทุกคนนั่นแหละบอกว่าทำไมถึงสบายก็ไม่มีอะไรไง ก็ไม่มีอะไรมันถึงสบายไง แต่หน้าที่มันใหญ่เท่านั้นเองหน้าที่ใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ถูกไหมล่ะ หน้าที่นั้นคือหน้าที่ที่เราอยู่ในจิตไม่ใช่หน้าที่ใครมาบังคับให้เราทำ พระองค์เองก็ไม่ได้บังคับ เข้าใจจุดไหมล่ะ มันเป็นปัญญาของเราว่าเราต้องแก้ไข ชาติบ้านเมืองอย่างไร เราต้องทำเหตุปัจจัยไหนที่จะเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้ ถ้าพูดไปก่อนมันก็เหมือนโม้เขาจะยัง เพราะเขาไม่เข้าใจไง ขนาดนี้เขายังมองว่าโม้เลย บางทีลูก แค่องค์กรของตัวเองยังเอาไม่รอดแล้ว ไม่เห็นมีเงินให้เขาเลยค่าแรงก็ไม่มีเงินเลยยังมาพูดจะเป็น สันติภาพโลกอีก ก็ฉันสร้างโลกให้ฉันเข้มแข็งเหมือนที่ฉันกำลังเข้มแข็งนี่ไง ถ้าโลกของฉันเนี่ยไม่มีอะไรแล้วเนี่ยทำเหมือนฉันได้เนี่ยลูกของฉันจะเกรียงไกรขนาดไหน เข้าใจยัง ถ้าลูกของฉันไม่มีอะไรเลยเหมือนชีวิตอิสระเหมือนพ่อเขาเนี่ย แล้วคนจะแห่แหนมาหาเขาอะไร ใช่ไหมล่ะ แม้แต่มหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ผู้ร่ำรวยที่สุดก็ต้องมาหาลูกของฉัน เพราะอยากได้วิชาจากลูกของฉันนี่ เพราะอะไรมันต้องการอายุยืน มันต้องการสุขภาพดี เขา จะพูดกับผู้มีอำนาจพูดยากต้องให้เกียรติท่านหน่อยนะ มันเลวไงช่างหัวมันเถอะ เข้าใจยัง มองออกนะตรงนี้นะ แต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นไม่รู้ว่า จะทำอย่างไร เพราะท่านมีกรรมอยู่เข้าใจยังมีบาปหนักหน่วงโกงชาติโกงแผ่นดินเอ๊ะจะทำใจกลับใจ ถ้าทุกคนกลับใจได้เหมือนชีวิตเอาอีกแล้ว เหมือนชีวิตนี่ก็โอเคก็ยังดีนะเอาอย่างน้อยยัง ส่งผลให้ คนที่เทาๆทั้งหลายยัง กลัวบ้างนะ ใช่ไหมให้ประชาชนรับรู้บ้างก็ยังดีนี่ ถ้าทุกหมู่ทุกเหล่ามาทำหน้าที่ตรงนี้นี่คอยเป็นกระบอกเสียง ให้กับ ผู้นำประเทศนี่มันก็จะดีขึ้นใช่ไหมขอให้ผู้นำประเทศนี้เข้าใจ ในบริบทหน้าที่ของตัวเองที่ใครส่งข้อมูลเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้นำเป็นบทบาทหน้าที่เอาเหมือนเนี่ยเอากรณีคุยกันอีกแล้วอย่างชีวิตนี่ใช่ไหม เอาใช่ไหมในอันนี้เรา ละเมิดนิดหน่อยเนาะไม่ว่ากันนะ